อย่าปลดล็อกนะมาต่อยหมัดเดียวตาย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเลื้อนอะไรอ่ะมึงเลื้อนอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงเลื้อนอะไรอ่ะมึงเลื้อนอะไรเหี้ยผม กูถามว่ามึงเลื้อนอะไร
พวกกูคือแซมบ้า
แต่บ้าเหี้ยอะไรสัตว์
ก็ผมอยากเข้า
อย่าเลื้อนดิวัดอะไรอ่ะน้อง
เออพวกกูอยากคือแซมบ้า
ผมจะมาเข้าแซมบ้าเนี่ยดันไม้ให้หน่อย
เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยเมื่อไหร่มาตีโอเคเมื่อไหร่มาตีโอเคอะ
อะไรครับไม่รู้หรอกอยากอยู่แซมบ้า
ผมไม่สนเออผมจะมาเข้าแซมบ้า
เอางี้งั้นก็ออกไดมอนด์เฮดแก๊งขยะขยะนั้นมาอยู่แซมบ้าได้แล้วมันตายไปแล้วไดมอนด์เฮด
อะไรผมไม่ได้อยู่แล้ว
ผมไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวจะย้ายมาอยู่แซมบ้าแล้วกูอยากเต้น
เอามาเดี๋ยวมาอยู่แซม
อะไร
แบบพวกจุ่งจ้าจ้าจุ่งจ้าจ้า
บ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบราซิลนะแต่ว่าต้องใส่เสื้อบราซิลด้วยนะชีวิตจริงอะถ้าอยู่แซมบ้า
ได้
โหดจัดอะแซมบ้า อ้าวไอ้นี่มันไปไหนแล้ววะ ไอ้บอสไปแล้วเหรอ
ว่าไงพี่
ดูการแต่งตัวของพวกมึงนี่โคตรเลื้อนอะไอ้เหี้ย
เราไม่วันตีมาให้หน่อยผมจะมาเล่น
บอสมึงอย่าเลื้อนดิอ่ะบอสดูไม้นี่ดิบอสดูไม้นี่โคตรเท่
อะไรอะไรอะไร
โอ้
มาดิมาดิไอ้ไม้อะไรมันหนึ่งหนึ่งกับกูไหมล่ะ
เห็นป่ะมันมีเสียงด้วยเสียงโป้ง อ่ะมาเดี๋ยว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 รอแป๊บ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 
มาดิ มา
กับผมก่อนเลยมาพี่ภูมิอะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โบเดี๋ยวมึงจะเข้าแซมบ้ามึงต้องมีฝีมือหน่อยอะ ถ้ามึงสู้ไอ้โบไม่ไหวนี่มึงเข้าแซมบ้าไม่ได้นะ ตาย เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย ดิวโรสว่ะ เฮ้ยเอาดี ไม่ธรรมดาคนนี้ นี่เด นี่เดโอ้อย่างโง่อะไอ้เหี้ยมันไหวหรือเปล่าวะ
อ้าวหายไปไหนกันเอ่ย
ไอ้บอสว่าโง่ปะไอ้บอสโง่จัดอะ
เออ
อะไรมันเดินไปซื้ออะไรไม่รู้อะอเล็กโพสดิอเล็กโพสดิ
เน็ตตัด
อเล็กไม่โพสอะโพสดิโพสดิ
อ้าว ตอนไอ้อเล็กมันแคสมันเพิ่งมา
โพสดิโพสรับดิโพสรับเพชรอะ
เน็ตตัดพี่ นอน
โพสมึงไหวไหมเนี่ยโพม
ปั๊มหลบไม่ได้ไม่มีเพ
เออเขาบอกเขาจะแก้ผมเนี่ย
น ต้องไปเอาแบนเดตแป๊บ
<laughs>
ไปไหนแล้ว
ไอ้บอสมึงไม่มีไม้เหรอบอส
มีไม่มีผมมีให้มี
เอาไปดิ
อ่ะแล้วแต่วันนี้ที่นู่นเป็นไงอะบอส
โอ้โหไม่น่ารอดแล้ว
ทำไมอะ
ทำไมน้อง
ก็คนมันน้อยไง
ก็ได้เล่นดีมันแตกเหรอ
เฮ้ยอันนี้คือปืนอะไรนะ MK2 level 2เนี่ย RS กับ PUS คืออะไร
โบมีแบนเดตไหม
RIS คือยิงไกล
มี
QS คือยิง
เลขอะไร
เอาต้องมีแบนเดตนะ
ไว มันเป็นแท็ก MK2 ก่อนนาโนเข้ามาแล้ว
อ๋อแล้วถ้าเราอยากมีสองอย่างไม่ได้เหรอ
ได้ดิถ้า
อ่ะเดี๋ยวผมใช้
เอาดี
มึงรวยอะ
ไม้เดียวพี่ก็ได้
ม
ได้ถ้ารวย
damage 15
าเติมไม่เป็นไร
มึงรอก่อนนาโนป้าบอสโคตรเจ๋ง
damage 15มันไม่แรง
นาโนใส่ได้ด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้ลองเรียกอะไร ช่วงนี้
เลข574
อ่ะดูดิ แต่ว่าถ้า
อันนี้ใส่ไง
ลองใส่ดิใส่แต่มันจะมีหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาเห็นป่ะหลอดเลือดใหม่อ่ะโคตรเท่อะไม่เหมือนที่ไหนนะ
ใส่ละ
ไม่เหมือนที่ไหนนะอ่ะเห็นป่ะ
บาเรียอาแล้วแต่ยิงเด็กมี100%ตอนเนี้ย
100% ถ้าเกิดว่ามึงโดนมีดแทงหรือตายอ่ะมันไม่หายนะออกเข้าใหม่ก็ไม่หาย
อ่า อ่า
เนี่ยเห็นป่ะมันไม่ลด เนี่ยตายไปแล้วเห็นป่ะ โปรโมทก่อนโปรโมทเมืองก่อนช่วงนี้โปรโมทเมืองหน่อย อ่ะเห็นปะมันไม่หายเห็นปะ
เออจริงจริงไม่หายจริงด้วย
เวลายิงมันจะเป็นบาเรียมาบังอ่ะโคตรเท่อะรอดู
อ่าจริงดิ เฮ้ยเอาดีๆต้องยิง 10 นัดเลยเหรอถึงจะหาย
เนี่ย เออ ถ้ายิงหัว มันแตกไว้ถ้ายิงหัวคือแบบเนี่ย
LD ที่เซิร์ฟแรกเห็นเซิร์ฟแรก
เนี่ยแดงแดงแล้วเนี่ยแดงแล้วเนี่ยแดงเนี่ยถ้ายิงแตกมันเป็นอย่างนี้ นี่นะโคตรเฟี้ยว ถ้ายิงตรงไหนจุดขึ้นตรงนั้นหน้าเนี้ยโคตรเท่อะ
เฟี้ยวเฟี้ยวจัดเลย ดี
เออ เฟี้ยวอะเฟี้ยวป่ะมันแผ่นนี้ไม่เข้ามาแล้ว อย่างมันอะเล่นไฟโคตรมันอะปิ้ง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 อะเสียงโดนยิงอะ ต้องยิงหัวนะ
เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงเดี๋ยวเซิร์ฟใหม่มาเดี๋ยวก๊อปนะขอก๊อป
<laughs> เซิร์ฟไหนอะเซิร์ฟไหนอีกแล้วอะน้องเซิร์ฟไหน
ไม่รู้
เซิร์ฟไหน
ตกกูแพ้
เดี๋ยวพี่บอลมา
ไอ้ภูมิมึงไม่ไหวเลยอะภูมิมึงกับกูดีกว่ามามึงกับกูดีกว่ามาไอ้เหี้ยกระจอกมามึงเล่นเป็นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
โบดิ มา
สิ่งนะ
ไม่มา ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องรอพี่เกต
สิ่งเหี้ยอะไรของมึงไอ้เหี้ย
<laughs>
มาก็สล็อตมันเต็มไหมล่ะ
โด ไอ้นี่หาจัดไอ้นี่หาจัดไอ้นี่ไม่ไหว โบจุบนี้
แล้วพี่ตั้มเขาไปเล่นไหนแล้วอะ
ไอ้นี่เน้นไม้สกินนี่หว่า
ก็ตามอยู่กอรี่
อะไรทำไมไปคนละที่คนละทางกันเลยวะ
โหล
มึงฟังนะมึงจะไม่ให้มันไปคนละที่คนละทางได้ถ้าดับเบิลเฮดมันอยู่ประเทศเดียวกันน่ะมันก็เจ๊งกันหมดเดไอ้เหี้ยนี่ขนาดมันแตกออก
พวกมึงก็คนละที่ไม่ใช่หรอ
เออ
เป็นเสี่ยงเสี่ยงแก๊งอื่นมันยังไม่ไหวเลย
นะ
มาเดี๋ยวมาชนะกูได้แค่ตาเดียวอะ
ไปเก่งซะแล้วไง
ไหวปะเสียงดังปิ้งปะเสียงเป้งอะเสียงโดนหัวเสียงเป้งอะ มึงไหวปะไอ้โง่มาตัดสินกูเลยดีกว่ามามึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมา มึงได้ยินเสียงความตายปะเวลากูตีโดนหัวมึงอะอั้งอะ
ไม่คือไม่กูแค่อยากฟังเสียงเฉยๆ
เออมาเดี๋ยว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 
เมื่อกี้ปั๊มยาหลบก็รอดแล้วกูแค่อยากดู
ไอ้ภูมิฝีมือมึงตกเยอะนะภูมิฝีมือมึงตกเยอะมากเลยนะ เนี่ยสิ่งนะ สิ่งนะ สิ่งนะ
ร้องดิไอ้เหี้ยหัวกูแข็ง
เอ้ย
มากแข็งมากแข็งมากเอ้ยอันนี้ดุยช็อปป่ะครับเนี่ย
ขนาดเนี้ย เพราะ เพราะหวาดิมึง เป็นไงอ่ะเมื่อกี้กูแค่อยากฟังเสียงเฉยๆว่าเสียงไม้สกินเป็นไ
เหี้ยอะไรอ่ะ
ดุยช็อปเหรอนี่มาจากดุยช็อปไหมเนี่ยเว็บดุยช็อปไหม
ง รออะไรอ่ะ มันไม่ไหวจริงๆนะบอกว่าเขาจริงอ่ะ
มาตอนนี้กูเล่นมีดถามโบตอนนี้กูฝึกมีดอยู่
โอ้โห
มา
มึง
หนักเลยหนัก
กูให้มีดติด
เจอบังคับเซ
เลยหนักหนักหนัก
มา
บังคับเซอะ
หนักหนักเลยหนัก
โบขอก่อนหน่อยโบขอก่อนหน่อย3
จะติดไฟไอ้บอสมี
1 1 3 1 1 3 1 1
หนักเลย
ก่อนไหมบอส
มามึงจะเอา
เลขอะไรครับ
เลข 573
เชี่ยอะไรมาเจอกูได้หมดอ่ะมึงเอาอะไรมาเจอกูได้หมดอ่ะภูมิ
แต่ มีดมันติดไฟนะบอสเหมือนพี่เสียเปรียบอะ
ที่ อะไร
แต่พี่ต่อให้
มาเดี๋ยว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  เฮ้ย เซนเซดิ เซนเซดิ เออเว้ย ไอ้เหี้ย
พอเดี๋ยวก่อนมันอายมันอาย
กูอ่ะเซียนมีด
ไอ้เหี้ยผมไม่โหดจังวะ
มันกากมากเลยพี่วันตอนเนี้ยสมัยเนี้ยมัน
โอ้
เฮ้ยไม่
ไม่
พี่ไม่มี
โหดจัง
ได้เลย
ไฟพี่แพ้ได้ไงเนี่ย
อ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มันกากเกินไปเว้ยพี่วันตอนเนี้ยพอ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 
ไอ้เชี่ย
แกเทรดมีดไฟไว้ฉันดีกว่านะ
ไม้พอได้มีดพอก่อนเลยไว้ก่อนเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันแม่งมาโคทิกใหม่เหี้ย50 บาทไอ้สัตว์เหมือนมาโคทิกใหม่ TikTok เลย
อะไรไม่มีนะ ไม่ใช่นะ
ไอ้เหี้ย
ตบมือนะ
มาโคทิกใหม่โคตรทุเรศอ่ะไอ้
เอางี้ไอ้บอสลองไปเจอมาดิอะ
ผมลองเลยดิผม
พี่บูมดูเกาะวาเลียพี่บูมดูเกาะวาเลีย
ลองเลยผมเรียกอะไรผม ดูก่อนบาเดียโคตรเท่
อันไหนไหนก่อบา
โคตรเฟี้ยว
ดู
เลีย
อ่ะเรียกอะไรเรียกอะไร
เลข573
ไปตีดิ
พี่บอลได้โปรดจ่ายเงินให้หน่อยครับ
ได้ยังอ่ะ อ่ะเรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
อ่ะกูปัดแล้วก่อบาเลียอุ้ยซิสเต็มมันขึ้นอะไร
อะไรบ้างมันไป
485พี่ 485
ด้วยอ่ะ ไหนบอสไม่ได้เป็นไง
เนี่ยเราพี่บอลยิงอยู่
เอาไปเลยไปจ่ายเลย
โอ้ยผมครับ
ไหนผมเนี่ยต่อถ้าต่อให้เซิร์ฟจะรีหรือออกเข้าใหม่หรืออะไรมันไม่หายนะมันจะ
ไหนยิงดิ
save หมด คือมันใส่ได้ตลอดเลยใช่แต่ว่าถ้านั่งบนรถอะ
เอาดี
นก
โดนยิงมันจะตกรถ แต่ว่าถ้าอยู่ด้านล่างอะเวลายิงมันจะมี
เอาละ
barrier มากันเนี่ย
พี่บอลพี่ได้แล้วพี่
เฮียไอ้บอส
ได้แล้วไปตีดิตีดิ
ขาดขนนกพี่ที
ตีดิ
แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
นึง
อืมใช่ผม
ขนนกอันเดียวพี่
นกเอาเงินกับไดนอสซื้อเอาเงินกับไดนอสซื้อ
แต่ถ้ายิงหัว
โอเคพี่
เอาทำไมยิงหัวเป็นเงี้ย
เฮ้ยยาย
ยิงหัวลด30
ยิงหัวมันรถไว้เนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อ
ถ้ายิงตัวลด10แต่ถ้ายิงขาไม่รู้ยิงขาเท่าไหร่ไม่รู้
อันเนี้ย ไม่อย่าเพิ่งยิงเพิ่งยิง เนี่ยมันจะเป็นแบบ เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นสีเหลืองละถ้าเกิดมันเจ็บหนักๆอ่ะ
อ๋อมันแล้วแต่ skin เลยเหรอ
ใช่เนี่ยดูดิอันนี้สีแดงละถ้าเกิดมันแตกมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวยิงให้มันแตกก่อน
เฮ้ยแต่มา บอส เดี๋ยวกอบนะบอส
นี่ ดูดิ
ไอเสียงแต่นี่กอบมาจากเอเปกกอบมาจากเอเปกกอแตก
อ่ะโคตรเท่ กรีดสิกรีดสิกรีดสิเท่ป่ะโคตรเท่อะกูบอกเลยผมโคตรเท่
เฮ้ย เท่ตัดเลยเท่ตัดเลย
เล่นในไฟโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
จ้องเก้งจ้องเก้งอ่ะ
ถ้าเกิดว่ายิงตัวมัน10 นัดถ้ายิงหัว 4 นัดแตก
อันนี้บอสไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเหรอดี
ใช่ครับที่
อะไรพี่
เออไม่มีไม่มีอย่างงี้ไม่มีไม่มีจริงน้องจริงจริงจริงพูดดี
ซัมเมอร์ที่เลย
อันนี้พี่ถามหน่อยว่าถ้าติดถ้ารอบเนี้ยไม่ติด
เอาเด เอาเล็กลั่นเด
จะมีรอบที่สามไหม
พอเถอะน้องพอเถอะ
ไม่เอาแล้วพี่
โอเค
พอเถอะสามล้านแล้ว
พอแล้ว
เออ
น้องน้องพรุ่งนี้ประเทศพี่มีประมูลน้อง3 ล้านแล้วน้องไว้ก่อนน้อง
อืม
3 ล้านแล้วน้องเอ้ย
พอนะ
เดี๋ยวผมจะมาช่วยตอนที่แซมบ้านนะพี่ถ้าว่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตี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  ตีน้องชาย
เดาพี่คำนวณอนาคตอยู่
เฮ้ยติดนะถ้าติดได้ลั่นนะ
เจ้าประสงค์สิ่งใด
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
ไปน้องเยอะๆกันนอนน้องเยอะๆกันนอน
เออพอพี่พอนอกเก็บของดีกว่ามาพี่ไป
นอนนอนเว้ยนอน
เก็บของดีกว่าเว้ย
โหลขึ้นมาให้หน่อยด
เป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นให้
ิ มีบูไม้แล้วเนี่ย
อยากมีดติดไฟอ่ะ
โอ้ไอ้ภูมิมึงไม่เห็
มันติดไฟยากไหมอ่ะ
นอเล็กตีเหรอเมื่อกี้อ่ะ
แต่กูเก่งมีดเนี่ยมันติดไว
โอ้ถ้าว่าถ้าเล่นได้แบบมึงแม่งน่าจะมาเจอไม้ก็น่าจะแบบมึนอะถ้ามีดติดไฟอ่ะ
เห็นไหมล่ะ สบายมากสบายมาก
มันติดเรื่อยๆแบบแทง
มันติดยากว่าโอกาสมัน
มันติดยากไหม
ยากปะ
ไฟเหรอไฟติดตัวนะ
มึงตีกี่ทีติด
ใช่
แทงสองทีก็ติดแล้วนะถ้าแทงสองทีอ่ะ
ไม่มึงตีกี่ทีติด
ไม่มัน
กูตีไป 113ทีมั้ง
ตอนตีอ่ะ
มันตีทีละล้านก็113 ล้านอ่ะตอนนี้มัน M ละ500อ่ะ
ใครขายนะอยากซื้อเลยแพงจัดเลยแต่ว่าฟาร์มขายดีกว่า
เออเรามาฟาร์มขายเดี๋ยว
มีใครรับป่ะ
กูรับ
ยกคน ฟาร์ม
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยพวกมึงหายไปไหนแล้วไม่เห็นพวกมึงน่ะ
ก็มันไม่มีอะไรทำไงสตาร์เฮาตอนนี้โห
นี่แหละ รอจ้องดูแซมบ้าอยู่รอเข้าอ่ะ
แล้วรออะไรอ่ะรออะไรเขาทำอะไรอยู่
รอเข้าแซมบ้าครับ
รอเข้าแซมบ้า
ไม่หมายถึงว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขาทำอะไรไม่รู้อ่ะรู้แต่รอเล่นแซมบ้านะบอส
คนเอ้ยอันนี้เล่นได้นะอันนี้เล่นได้นะเล่นได้หมดเลยนะไปด้วยกันป่ะไปด้วยกันเดี๋ยวป่ะ
ทัพไฟบล็อก เล่นได้ไงผมใส่สูทแซมบ้าอยู่เนี่ย
ไป
เดี๋ยวว่าพี่
ไปด้วยกัน
เพนก็ไม่มี
ก็เราคือเราแซมบ้าตัว
บอลพี่เดี๋ยวผม
ทำอะไรเล็ก
จริงไง
ไปเล่นเกมในโดเสาร์แล้วนะพี่
โอ้มึงไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้
ได้ ไม่ถ้า
โอ้
ไม่มันขนาดเลยอะไดโนเสาร์กูถามมึงจริงเหรอมันเลยโจ๊ก
มันอยู่พี่
ใช่เค
ก็ มันสนุกสนุก
ยเล่นรัดหรือยังอะมันเกมไดโนเสาร์อีก
รัด
ว่างๆว่างๆมาเล่นกับพี่ได้
พี่
เดี๋ยวพี่พาเล่นเนาะตอนนี้ไปเล่น
เออ
รัด
เกมไดโนเสาร์เถอะพวกติงตองอ่ะเด็กน้อยอ่ะไป รุ่นใหญ่เขาเล่นรัดนั่นแหละ
อาจจะเกม ยิงอ่ะเกมยิงอ่ะสร้างเออโอเคไป
อะไรพี่โจ๊กจะขึ้นแก๊งมาตีกับแซมบ้าเอา
เออเออ
เอามาสิจัดให้งามเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยไปภูมิเราไปเล่นนี้ก่อนไปเล่นเดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับพี่ซ้อมวันไหนดีพี่เอางี้เลยวัน
โอเคครับ
วันจันทร์
อังคารไหมพี่
วันคารได้อังคารได้มาอังคารได้
วันจันทร์ผม อังคารดีกว่าพี่วันจันทร์ผมพาน้องไปเที่ยว
มาเดี๋ยวเจอกันเลย
โอเค
วันอังคารพี่เจอกันนะพี่บอลสวัสดี
เดี๋ยวเจอกัน ได้มีอะไรชวน
เจอ
ครับพี่
นะโจ๊กมีอะไรชวนมีอะไรบอกได้น้องมีอะไรบอกได้
กันครับเจอกัน
ได้ครับพี่ได้
ครับครับครับ
ครับ
เจอกันเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยกด
ไปยังไง
อะไรขึ้นด้วยวะ
รถอ่ะ
F2 คืออะไรวะ F2 อ่ะคืออะไรอ่ะ
F โอ้ย F2
F2 ก็มีบูธ FPS กับปิดเปิดแฟชั่นแล้วก็ warp ไป airdrop warp ไปชิงธง
อุ้ย
warp ไปแข่ง
อุ้ย
ไอ้บอส
กิจกรรม
มีหัว
FPS ขึ้นจริงนะ
ต่างๆ ขึ้นจริงขึ้นจริงลองปิดดูเด็ด
อุ้ยทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
อุ้ย
ลองปิดดูเด็ดลองปิดดูเด็ดมันขึ้นจริง
ขึ้นเท่าไหร่น้องจึงขึ้นห้าไปห้าหรือเปล่า
ไม่ขึ้นเยอะอยู่นะขึ้น
อุ้ยขึ้น
ใช่พี่
เยอะอยู่นะ
20-30เลยนะ
มันปรับระยะการโหลด map ไงมันให้เล่นใน fight อย่างเดียวอะปรับระยะการโหลด map
อุ้ย
แล้ว airdrop นี้ไปไงเอ้ยไอเนี่ยไอ supply box อ่ะ
Supply box มันต้องรอมันตกอ่ะมันจะเป็นเหมือน
ถ้าไปบล็อกตกเหมือนแอร์ดรอปฟรีไฟอ่ะเคยเห็นฟรีไฟป่ะ
airdrop อ่ะ มันตก
รู้แล้วผมใส่สูทอยู่แล้วผมจะเล่นไง
มันต้องมองเราต้องมองบนฟ้า เฮ้ยดูกูเจอแล้วกูเจอแล้วอ่ะมึงลองมองบนฟ้าไปตรงนู้นดิมึงปิดไอ้นั่นก่อนนะมึงเห็นป่ะนู่นอ่ะไกลๆอ่ะเห็นป่ะ
ก็เราเนี่ยแหละคือแซมบ้าตัวจริง ไหนวะ
บนฟ้า
มึงเห็นอะไรไหมบอส
นู่น บนฟ้าทางเสาไฟมึงปิด FPS ก่อนปิด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือน
boost FPS ก่อน
อ๋อมันเหมือน flare เหรอใช่ป่ะลูก flare ป่ะ
ใช่มันจะตกลงมามันจะเป็นอุกกาบาตตกอ่ะเห็นป่ะภูมินู่นอ่ะไกลๆอ่ะ
แล้วมันมีกี่ลูกอ่ะ
อุ้ย
มีหนึ่ง
ล้ำจัดเลย
แล้วถ้ากด
เอาปะ
map ขึ้นมันไม่เห็นเหรอ
ถ้าเกิดมันตกถึงพื้นแล้วมันถึงจะเห็น map ใครไปก่อนก็ได้เก็บก่อนอ่ะถ้าเก็บก่อนของอย่างเยอะของเป็นล้านอ่ะ
อ๋อ หวานเจี๊ยบ
ไปปะ
แล้วไปไงอ่ะ
ไอ้ โบไอ้ภูมิอุ้มไอ้บอสไอ้โบลงมาอุ้มกู
แล้วมันอุ้มได้เหรอ
อุ้มไม่ได้หรอกแต่ว่า
มันแล้วแต่คันรถมันแล้วแต่คันรถมันแล้วแต่คันอุ้ม
อันนี้เราเป็น อ๋อเหรอเอาไปหายืมรถมามันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้มาหายืมรถมาหายืมรถตรงนี้
นี่ได้นะ
เฮ้ย
อุ้มได้เอ้าอุ้มได้
อุ้มได้ก็ไปวะ
มึงเจ้าของรถจริงไหมนี่
เฮ้ย
อุ้มได้ไงอ่ะเอ้ย
ไม่จริงๆจริงมันผิดกฎนะเนี่ยแต่ว่านี้เราอยู่ในช่วง
ไม่
ไม่
test ไง
ผิดหรอก
ผิดไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่เราอยู่ในช่วง test อยู่ในช่วง test
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูมากับนายกบอสกูมากับนายกบอสไม่ผิด
ใช่ไม่ผิดไม่ผิด
โอเคบอสเป็นนายกเลยไม่ผิดเนาะ
ไม่ผิด นายกบอสบอกไม่ผิด
แต่ถ้าเขาทำตามกันเขามาด่ามาอะไรกันไม่ดูแล้ว
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวโดนใบก็โถม
มองบนฟ้าเฮ้ยตกใกล้
เออ
นี่แหละ
ซ้ายซ้ายซ้ายบัวซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ปกติมันจะนี่มันจะตกไม่ใช่เหรอเวลาอุ้มอะ
วันพ่อมีปลดใบป่ะวันพ่ออ่ะ เดี๋ยววันพ่อมีปลดใบ
เดี๋ยวปลดไปย้อนหลังปลดไปย้อนหลังวันเกิดจะมีย้อนหลังเลย
วันพ่อมีน้องวันเดียวมี
เออไว้
เดี๋ยวพี่วันเกิดวันอะไรนายกวันอะไรมาอีก
<laughs>
ไม่ไรพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในแก๊งมันจะโดนอะไรปะเนี่ย
เฮ้ย ลูกนี้ใครชนะได้บักกี้200 โลว่ามัน
ก็พาไปเปลี่ยน
อะไรอ่ะ
ไม่แล้วมันไม่ได้อยู่ในแก๊งจะโดนอะไรปะเนี่ย
ลูกนี้แจกหนักนะ
โดนดิพี่ก็พาไปเปลี่ยนชุดไง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอยู่กับนายก
ไม่โดนเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยพาไปเปลี่ยนชุดก่อนไอ้พวกเดี๋ยวมันโดน
เออว่ะ ไม่แล้วเขาจะรู้ได้ไง
เออกูเนี่ย ZAMBA
ลูกพ่อมึงดิ
แม่ง
ตัว
เฮีย
ไม่รู้ไม่โลเพเลยอ่ะ
จริง เออ
โลเพเฮียอะไรอ่ะ
นายกบินมาเช็คเออกูร้องเลยแหละบอกไม่ยอมขับรถมาแต่บินมาเช็ค
เฮ้ยเดี๋ยวคนในประเทศเดี๋ยวคนในประเทศเขาด่าเพื่อนเดี๋ยวคนในประเทศเขาด่าเพื่อน
เห็นชื่อกูได้ไงกูยังไม่เอาบัตรให้ดูเลย ไอ้บอสกลัวไหม
เดี๋ยวเขาลำ
ไม่กลัว
นั่นนะ
นั่นน่ะเขาดูอยู่นะเขาดูอยู่นะไอ้ควายมึงเห็นไหมเขาพิมพ์อ่ะเขาดูมึงอยู่นะไอ้โง่
น้องบอสเปลี่ยนชุด
ไอ้เหี้ยเขาพิมพ์เลยไอ้ก๊อฟพิมพ์ไอ้ก๊อฟพิมพ์
โอ้ย ไอ้ นี่ไอ้นายก
เขาจับตาดูคุณอยู่นะเปลี่ยนดิเอาชุดที่ออก